ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์ ศักดินา ประชาราษฎร์ ศักดินาจงวายป่วงพรรคก้าวล่วงจงเจริญ ก่อนอื่น ผมก็ต้องขอ สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนี้ ผมมีอะไรบางอย่างจะต้องสารภาพกับทุกคนครับ จริงๆแล้วนอกจากสถานะหัวหน้าพรรคก้าวล่วงแล้ว ผมมีอีกหนึ่งสถานะที่ ผมเป็นชายปลอมตัวมาครับ ปลอมตัวมาเพื่อดูว่าประชาชนใช้ชีวิตลำบากขนาดไหน วันนี้ชายใหญ่เห็นแล้วว่าประชาชนลำบาก ชายใหญ่เองก็ลำบาก แต่ชายเชื่อเหลือเกินว่าเราจะสามารถหาความสุขฝ่าฟันมันไปได้การที่ผมเรียกตัวเองว่าชายใหญ่ คงไม่ผิดนะครับ เพราะถ้าผมผิดหนึ่งสองเพราะเรียกตัวเองว่าชายใหญ่ กรุณาไปจับร้านบะหมี่เกี๊ยวสีเหลืองด้วย ชายก็ลำบาก โอเค พี่น้องครับ เมื่อก่อน เราปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เชื่อว่านั่งอยู่ตรงนี้หลายพันหลายหมื่นคน ไม่มีใครอยากกลับไปสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรอกครับไหนใครไม่กลับไปสู่สมบูรณาญาราชย์ขอเสียงหน่อย ประเทศเราเป็นประชาธิปไตยมาแปดสิบแปดปีจะเก้าสิบปีอยู่แล้ว บัดนี้ กษัตริย์ย่อมอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ต่อหน้ากฎหมายสูงสุด ทุกคนเสมอหน้าตั้งแต่ไพร่ยันเจ้า มิมีกษัตริย์พระองค์ใดหล่นจากฟากฟ้า ย่อมหล่นออกมาจากครรภ์มารดาเช่นกันเหมือนกับเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ แดนเกิดย่อมไม่แตกต่างกัน ศักดิ์ศรีจึงไม่แตกต่างกันเพราะยืนอยู่บนแผ่นดินเช่นกัน แม้จะขี่เครื่องบินไปมาไทยเยอรมันก็ยืนบนดินเหมือนกันกับเรา แต่สิ่งที่ประเทศนี้ ไม่ได้เปิดโอกาสให้เราพูด ไม่ได้เปิดโอกาสให้เราคิด ไม่ได้เปิดโอกาสให้เราตั้งคำถามคือการตั้งคำถามกับบุคคลสาธารณะ สถาบันกษัตริย์ ถือเป็นบุคคลสาธารณะ เพราะท่านกินภาษีจากประชาชนและใช้ทรัพยากรของชาติ คนที่กินภาษีจากประชาชนและใช้ทรัพยากรของชาติย่อมได้รับการวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าคนอื่นแน่นอน หากไม่อยากถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็อย่ารับตำแหน่งนั้นก็อย่ากินภาษีแบบนั้น แต่เมื่อไรก็ตาม ที่เราพูดถึงบุคคลสาธารณะอันควรจะเป็นที่รักของประชาชนเราจะถูกปิดปากด้วยกฎหมายอาญามาตรา มาตรา อีกแล้วครับท่าน หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองอีกแล้วครับท่าน กฎหมายนี้มีปัญหาตรงไหน จริงๆแล้วการจะคุ้มครองประมุขของรัฐเป็นสิ่งอันชอบธรรมอยู่แล้วในรัฐที่มีประมุข ทุกประเทศมีประมุขครับไม่ว่าประมุขจะเป็นประธานาธิบดีหรือเป็นกษัตริย์ ต้องมีการคุ้มครองประมุขของรัฐเพราะในรัฐธรรมนูญเขียนว่า พระมหากษัตริย์อยู่ในสถานะเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ดังนั้นการที่จะบอกว่ากษัตริย์จะถูกละเมิดไม่ได้จะถูกฟ้องร้องไม่ได้ก็ต้องบอกว่ากษัตริย์ต้องไม่ทำอะไรผิด ตามหลักการที่ว่า the king can do no wrong because the king can do nothing กษัตริย์จะไม่ผิดถ้ากษัตริย์ไม่ใช้อำนาจ ก่อนที่ผมจะพูดอะไรต่อไป นะครับว่า เมื่อผมพูดคำว่าสถาบันกษัตริย์นั่นหมายถึงองคาพยพมิได้เจาะจงไปที่ตัวองค์พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จการแทนแต่หมายถึงองคาพยพทั้งหมด ที่ใช้อำนาจ หากกษัตริย์จะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หากสถาบันกษัตริย์จะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ต้องไม่ใช้อำนาจทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งในทางบริหาร ในทางนิติบัญญัติหรือตุลาการจะต้องมีคนใช้อำนาจแทน อำนาจบริหารใช้แทนผ่านใครผ่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีอำนาจนิติบัญญัติผ่านรัฐสภาและอำนาจตุลาการผ่านศาลรวมถึงการไม่ใช้อำนาจในทางกองทัพ และแน่นอนเราคงไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าการใช้อำนาจในทางกองทัพปัจจุบันมีอยู่จริง เพราะมีการโอนหน่วยงานของกองทัพเข้าสังกัดเป็น อะไรนะราชการในพระองค์ถึงสองกองทัพสองกองพันสองกองสองกองอะไรไม่รู้อะกองขี้ก็ว่ากันไปนะ ดังนั้นยืนยันหลักการก่อน กษัตริย์จะไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หากไม่ทำผิดและกษัตริย์จะไม่ทำผิดหากกษัตริย์ไม่ใช้อำนาจ แป๊บหนึ่ง โปรดยืนตรง เคารพธงชาติ ผมมักจะมาช่วงนี้อยู่ประจำ ด้วยความภาคภูมิใจในราษฎร และการเสียสละของชน เดือนตุลาพฤษภาทมิฬและคนเสื้อแดง ขอให้ทุกท่าน ยืนยังไงก็ได้ชูสามนิ้วเคารพธงชาติ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย หลัก ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยไทยรวนไม้ หลักสามัค คี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญขอบคุณครับ เราจะร้องเพลงชาติได้ภาคภูมิกว่านี้หากคำว่าชาติของประเทศนี้หมายถึงประชาชน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอพูดผมอาจจะซีเรียสนิดนึง นะครับจริงจังนึงในการพูดประเด็นนี้นั่นก็คือปัญหากฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมพอที่จะสรุปอย่างสังเขปสังเขปเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนี่คือเล็กๆน้อยๆหนึ่ง กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ถูกใช้ไปเพื่อความมั่นคงของรัฐทั้งทั้งที่กฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองอยู่ในหมวดความมั่นคงของรัฐ แต่จริงๆแล้วการอยู่ในหมวดความมั่นคงของรัฐก็ไม่ถูกเพราะการบอกว่าการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์หรือการวิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์เป็นความมั่นคงของรัฐแสดงว่ารัฐนี้ไม่ได้หมายถึงประชาชนหรือไง สอง กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองมีอัตราส่วนโทษในสัดส่วนที่ไม่สมเหตุสมผล คนเราหมิ่นประมาทกันเฉยๆนะครับ ความเสียหายเล็กน้อยฟ้องร้องทางแพ่งทางอาญากันไปแต่นี่กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองกำหนดโทษสูงสุดไว้ถึงสิบห้าปี แต่มีความพิเศษด้วยว่ากำหนดโทษขั้นต่ำไว้สามปี ดังนั้นหมายความว่าคุณละเมิดหนึ่งหนึ่งสองแม้เล็กน้อยศาลไม่อาจตัดสินให้ต่ำกว่าสามปีได้นี่มันคือการประหารประชาชนในทางเสรีภาพ สาม กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ใครจะแจ้งความใครจะฟ้องร้องก็ได้ จริงๆแล้วในการหมิ่นประมาทใครควรเป็นผู้เสียใครควรเป็นผู้แจ้งความฟ้องร้อง ผู้เสียหาย ถ้าตัดตัวเองเสียหายก็มาฟ้อง ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ใช่ใครก็ได้จะฟ้องร้อง โดยเฉพาะ วี วี ไอ พี จาก พิษณุโลก ขออภัย ผมครูใหญ่หัวใจไม่แน่งน้อย และปัญหาของกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง ข้อต่อไปก็คือ เป็นการตีความที่กว้างเกินไป อย่างผมไปศาลมาฮะ ผมได้รับการประกันตัวบนเงื่อนไขที่บอกว่าห้ามกระทำความผิดเกี่ยวกับสถาบันอีก สถาบันไหน สถาบันเสริมความงามเหรอ สถาบันกวดวิชาไหม สถาบันหมอดูแห่งประเทศไทยหรือเปล่า หรือสถาบันโหราศาสตร์ ห้ามกระทำความผิดเกี่ยวกับสถาบันทั้งทั้งที่คำว่าสถาบันไม่มีอยู่ใน กฎหมายอาญามาตราหนึ่งสอง ในกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยกำหนดไว้แค่พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนแต่ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นสุนัขทรงเลี้ยง ก็มีคนถูกแจ้งหนึ่งหนึ่งสองมาแล้ว หรือการพูดถึง จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เป็นสถาบันกษัตริย์ไหม สยามไบโอไซน์เป็นสถาบันกษัตริย์ไหม ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นสถาบันกษัตริย์ไหม เอส ซี จี เอส ซี บี เป็นสถาบันกษัตริย์ไหม ดังนั้นการตีความที่แคบเกินไปไม่ใช่สิการตีความที่กว้างเกินไปครอบคลุมยันสุนัขทรงเลี้ยง นี่คือปัญหา ต่อไปครับ มีคนบอกเราว่า ประเทศไหนๆเขาก็มีนะกฎหมายคุ้มครองประมุขของรัฐ ไปดูกัน อังกฤษ ประเทศเครือจักรภพที่พระราชินีอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นประมุขของรัฐของหลายๆประเทศสิบกว่าประเทศ ปัจจุบันอังกฤษมีกฎหมายหมิ่นประมาทประมุขของรัฐแต่ไม่มีการบังคับใช้มาเป็นร้อยปีแล้วพระราชินีกษัตริย์อังกฤษเนี่ยเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเสียหายใช้กฎหมายเดียวกันกับประชาชน แล้วประเทศแถวเนี้ย ใช้แบบนั้นไม่ได้เหรอชายใหญ่ขอร้อง ญี่ปุ่นมีกษัตริย์ แต่เขาถือว่ากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญดังนั้นการจะวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย อ่ะไม่เอาประเทศที่ประมุขเป็นกษัตริย์ก็ได้ เอาประเทศที่ประมุขเป็นประธานาธิบดีไหม แบบที่หลายๆคนฝันฝันกัน อเมริกา มีกฎหมายคล้ายๆเรานะ มีกฎหมายคล้ายๆหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันคุ้มครองประมุขของรัฐ แต่ การบังคับใช้ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้ว ประเทศเหลือประเทศเราตั้งตายเข้าไปไหน พี่น้องครับ ในยุคสมัยใหม่ กษัตริย์ต้องฟังเสียงประชาชนสถาบันต้องเห็นเสียงของประชาชนและเปิดโอกาสให้ประชาชนมีพื้นที่ในการส่งเสียง ถ้าเราสามารถมีพื้นที่ส่งเสียงถึงสถาบันกษัตริย์ได้เราคงไม่ต้องมาพูดกันอยู่ตรงนี้ ต้องดูตัวอย่างประเทศที่กษัตริย์ไม่ฟังเสียงของประชาชนต่างก็ล่มสลายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน ฝรั่งเศส รัสเซีย หรือแม้แต่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเจ้ามังกรอย่างจีนเมื่อไม่ฟังเสียงของประชาชนบัลลังก์นั้นก็ต้องล่มสลาย อย่านะครับ อย่านะครับ อย่าประเมินความไม่พอใจของราษฎรต่ำไป พี่น้องครับ ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองแล้วจะเป็นยังไง มีหลายคนบอกว่า เฮ้ยนี่ขนาดมีหนึ่งหนึ่งสองพวกมึงยังเอาขนาดนี้แล้วถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองพวกมึงจะย่ำยีขนาดไหน ขอโทษครับ ถ้าเขาจะรักยืนเซเซเขาก็รัก การบังคับใช้กฎหมายที่มีโทษรุนแรงและการใช้กฎหมายมั่วซั่วไม่อาจบังคับให้คนรักได้ อยากให้เรารักก็จงทำตัวให้เรารัก เรารักคนที่ตรวจสอบได้ เรารักคนที่ส่งเสียงถึงเขาได้ เรารักคนที่เขาฟังเสียงของเรา วันนี้ ถ้าผมฟ้องปารีณา ด้วยกฎหมายหมิ่นประมาท ต่อให้ผมชนะปารีณาก็ไม่รักผมหรอกครับ เช่นกัน ไผ่ดาวดิน เป็นปิ้น ต่อให้เขาต่อให้คุณจับเขายัดกรงขังกี่รอบเขาก็ไม่รักถ้าคุณไม่ได้ทำตัวให้เขารัก โลกยุคใหม่ จินตนาการถึงความเท่าเทียม และเสรีภาพในทุกมิติ กษัตริย์ยุคใหม่ ย่อมต้องมีหน้าที่เป็นเกียรติยศของประเทศและเป็นผู้ให้เกียรติกับประชาชน มีหน้าที่ลงนามในกฎหมายที่สภาอนุมัติแล้วมีหน้าที่ในลงนามในกฎหมายที่สภาเห็นชอบ เชิดชูประชาธิปไตย พิทักษ์รัฐธรรมนูญและกษัตริย์ต้องต่อต้านรัฐประหาร มิใช่การลงนามรับรองรัฐประหารอย่างที่เคยผ่านมา หากไม่เป็นเช่นนั้น ประเทศไทยก็คงต้องมาถามกันว่า เราจะย้อนกลับไปเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือทำประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญให้สมบูรณ์หรือมิเช่นนั้น เราอาจจะต้องจินตนาการถึงระบบการปกครองที่ประเทศไทยไม่เคยไปถึงขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะพี่ชายใหญ่นะคะอรรถพลด้วยค่ะ หญิงเข้าใจนะคะพี่ชายเนี่ยก็ลำบากหญิงเองก็ลำบากเหมือนกันค่ะ